You and I.
สวัสดีครับ มาพบกันในช่องของฮักหลาย ชาแนล นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาหาเลขเด่น 2 ตัวนะครับ และเลขเด่น 3 ตัวจาก 3 สำนักนะครับ โดยจากเดลินิวส์ บางกอกทูเดย์และไทยรัฐนะครับ เลขเด่น 2 ตัวก็จะหาได้จากเดลินิวส์และบางกอกนะครับ จะเป็นการดูเลขในสูตรของแนวนอนและแนวตั้งนะครับ ว่าจะมีความคล้ายเคียงกันมากขนาดไหนครับผม มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ดูนะครับ เป็นแนวนอนนะครับ ก็จะได้เลข 86 ครับผม ในส่วนของเดลินิวส์ก็เช่นกันครับ 86 ครับ นี่นะครับ 86 ต่อไปนะครับ ก็จะได้เลข 47 นะครับ ในส่วนของบางกอกทูเดย์และเดลินิวส์ครับ 47 ครับผม ต่อไปเราจะมาดูในสูตรของแนวตั้งกันนะครับ จากบางกอกทูเดย์ เห็นไหมครับ 47 นะครับบางกอกทูเดย์ ดูในส่วนของแนวตั้งนะครับ ก็จะได้เลข 67 นะครับ 67 นะครับ นี่นะครับ 67 และก็จะได้เลข 61 นะครับ ดูนะครับ เส้นที่ผมจะขีดให้นะครับ ในส่วนของสูตรแนวตั้งครับผม จาก 2 สำนักนี้นะครับ นี่นะครับ 61 นะครับ ต่อไปนะครับ ก็มาดูกันต่อไปนะครับ ก็จะได้เลข 17 นะครับ 17 นะครับ สูตรจาก 2 สำนักนี้ครับผม นี่นะครับ ก็จะได้เลขทั้งหมดเลขเด่น 2 ตัวนะครับผมทั้งหมด 5 ตัวนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูเลขเด่น 3 ตัวนะครับ จาก 3 สำนักนะครับเดนิวบางกอกทูเดย์และไทยรัฐนะครับ แล้วก็ได้จากสูตรเลขเด่น 9 ยอดนะครับ เป็นสูตรของผมเองนะครับ ที่หาเลขเด่น 3 ตัวตรงได้เลข 6 ครับ ก็มาดูกันนะครับ ก็จะเป็นที่ 6 นะครับเดนิวก็จะมี 6 นะครับ บางกอกทูเดย์ก็จะมี 6 นะครับ ไทยรัฐก็จะมี 6 นะครับ เห็นไหมครับ ตรงกันนะครับ เลขเด่นนี้ตรงกันแน่นอนครับผม 3 สำนักนี้ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูเลขถัดไปนะครับว่า 6 เนี่ยมันใกล้เคียงกันเลขไหนมากที่สุดนะครับ ของบางกอกทูเดย์นี่ครับจะไม่มีนะครับ ก็จะเป็นของไทยรัฐนะครับ มาดูไทยรัฐกันนะครับ ก็จะเป็น 0 นะครับ เดนิวก็จะเป็น 0 นะครับ เห็นไหมครับ จะได้0ครับผม จากนั้นเราก็จะมาหา 3 ตัวนะครับ 3 ตัวท้ายกันนะครับ ว่าจะได้เลขตัวไหนนะครับ ก็จะเป็นในเลขของส่วนของ Daily New นะครับ จะได้ 603 ครับผม แล้วก็ 604 ครับผม เลขสุดท้ายก็เป็น 601 นะครับ นี่นะครับ 3 ตัวเด่นนะครับ จาก3สำนักนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ในการเล่นลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ